กราบสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Japan Manga Society และนี่คือเรื่องราวของมังงะผ่าพิภพไททันตอนที่ 132 และก่อนอื่นเชอรี่ต้องขออนุญาตแจ้งเพื่อนๆทุกคนว่าในวิดีโอนี้จะมีเนื้อหาของการสปอยมังงะล้วนๆ ดังนั้นถ้าหากเพื่อนๆคนไหนที่ซีเรียสในจุดนี้ก็สามารถผ่านวิดีโอนี้กันไปได้เลยค่ะ จากความเดิมตอนที่แล้ว เนื้อเรื่องยังคงอยู่กับเหตุการณ์การทำลายล้างของเหล่าไททันมหึมาที่บุกขึ้นชายฝั่งในทวีปมาเล ทุกสิ่งทุกอย่างถูกฝ่าเท้าของไททันจำนวนนับไม่ถ้วน เหยียบย่ำจนแผ่นดินเหลือไว้เพียงความว่างเปล่า ไม่มีใครรอดไปได้จากการเหยียบย่ำของปีศาจและดูเหมือนว่าพวกมันยังคงเดินหน้าต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง มีบางสิ่งบางอย่างผิดปกติปรากฏขึ้นอย่างชัดเจนใน chapter ที่แล้ว นั่นคืออิสรภาพของเอเลนเยเกอร์ที่ไขว่คว้าตามหามาตลอดนั้น มันคือโลกที่ว่างเปล่าบนซากศพของเสียงกรีดร้องจริงๆหรือ พลังแห่งไททันบรรพบุรุษที่เหนือการควบคุมในช่วงขณะ ช่วงเหตุการณ์ที่เอเลนเชื่อมโยงกับมิติความคิดของอามินในช่วงเวลาสั้นๆนั้น อาจเป็นกุญแจสำคัญที่เปิดเผยเจตจำนงที่แท้จริงของเอเลนเยเกอร์ ซึ่งเราเองก็ไม่สามารถคาดเดาเลยว่าในท้ายที่สุดจุดจบของเรื่องนี้จะเป็นอย่างไร และใน chapter ที่แล้ว เรายังได้เห็นช่วงเวลาสำคัญของอามินกับแอนนี่ที่ทั้งสองได้เปิดเผยความรู้สึกในใจอย่างชัดเจนซึ่งกันและกัน สมาชิกกลุ่มพันธมิตรเพื่อสันติที่มีจุดประสงค์เพื่อหยุดเอเลนเยเกอร์ยังคงเดินหน้าต่อไปด้วยเรือบรรทุกสินค้าพ่วงเรือบินมุ่งหน้าไปยังเมืองโอบิฮาผ่าพิภพไททันตอนที่ 132 มีชื่อตอนว่าปีกแห่งอิสรภาพ ซึ่งรายละเอียดของทั้งหมดใน chapter นี้จะมีประเด็นอะไรที่สอดคล้องกับชื่อตอนกันบ้าง เรามาเข้าสู่เนื้อหาหลักกันเลยค่ะ ในที่สุดคืนวันนั้น เรือของฝ่ายพันธมิตรก็มาถึงท่าเรือในเมืองโอบิฮา เรือบินที่พ่วงลากทะเลมาด้วยได้ถูกนำขึ้นฝั่งและตรวจสอบอีกครั้งเพื่อความแน่ใจก่อนการทำภารกิจในวันพรุ่งนี้ คอนนี่และแจนที่กำลังปลดผ้าใบที่ห่อหุ้มเรือบินมาด้วยปรึกษากันว่าพวกเขาจะโยนกระสุนระเบิดที่ติดตั้งรอบเรือบินเหล่านั้นทิ้งซะ ก่อนที่อามินจะค้านขึ้นมาว่าในบางทีเราอาจใช้ระเบิดพวกนี้กับเอเลนเยเกอร์ก็อาจเป็นได้ ถึงแม้ในขณะนี้จะยังมองไม่เห็นภาพก็เถอะว่าเขาจะสามารถใช้ระเบิดพวกนี้กับเอเลนเยเกอร์ได้อย่างไร ตัดมาทางด้านกลุ่มตัวละครจากทวีปมาเล ในเรือบรรทุกสินค้าที่เทียบท่าไว้ ฟาโก้ที่เพิ่งฟื้นตัวโวยวายอย่างไม่สามารถควบคุมสติอารมณ์ได้ เหตุการณ์การสูญเสียที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ทำให้เด็กหนุ่มไม่สามารถตั้งรับและทำใจกับมันได้ ผู้บัญชาการมากัส เมืองเรเบริโอหรือแม้แต่ทุกคนในครอบครัวทุกคนได้ตายจากไปกันหมดแล้วไม่มีอะไรหลงเหลืออีกแล้ว พีคที่เฝ้าดูอาการฟาลโก้อย่างใกล้ชิดยังบอกต่ออีกว่า มีความเป็นไปได้ที่กองทัพไททันมหึมาน่าจะทำลายล้างพื้นที่ในจักรวรรดิมาเลยทั้งหมดแล้วนั่นทำให้ฟาลโก้รู้สึกสับสนและทุกข์ทรมานมากขึ้นจนนั่งไม่ติด พวกเขาจะทำอย่างไรต่อไปหลังจากนี้ บรรยากาศที่กดดันอยู่แล้วยิ่งทวีคูณความอัดแน่นจนพีคที่เต็มปริ่มกับความรู้สึกนี้ปล่อยโฮร้องไห้ตามออกมาด้วย กาบิที่เคยแข็งแกร่งก็ดูเหมือนว่าจะยังช็อกกับการสูญเสียจนไม่สามารถพูดอะไรออกมาได้ ตัดมาทางด้านแอนนี่และมิคาสะ ในตอนนี้มิคาสะกำลังตระเตรียมอุปกรณ์ที่จำเป็นสำหรับการทำภารกิจในวันรุ่งขึ้นและเพื่อให้แน่ใจว่าแอนนี่มีความพร้อมสำหรับอุปกรณ์ต่างๆซึ่งอาจจะหมายถึงเครื่องเคลื่อนย้ายสามมิติหรือดาบไผ่เหล็กและหอกสายฟ้า มิคาสะจึงเข้าไปถามหญิงสาวที่กำลังนั่งอยู่ริมท่าน้ำอย่างปลีกวิเวกทว่าคำตอบที่ได้รับกลับมานั้นคือแอนนี่จะไม่ขอร่วมเดินทางไปกับพวกมิคาสะและคนอื่นๆนั่นหมายความว่าแอนนี่ตัดสินใจไม่ขึ้นเรือเพื่อทำภารกิจต่อจากนี้ ยังคงหนักแน่นกับคำพูดของเธอที่เคยบอกเอาไว้หญิงสาวที่กำลังเศร้าโศกกับความสิ้นหวังเดาไม่ออกเลยว่าพวกมิคาสะและคนอื่นๆจะสามารถปกป้องมนุษยชาติได้อย่างไรและถึงแม้การทำลายล้างจะยุติลงในตอนนี้แอนนี่ก็ไม่รู้เลยว่าจะมีเหตุผลอะไรอีกที่สามารถทำให้เธอลุกขึ้นมาปกป้องชาวเอลเดีย ทุกคนในเขตกักกันมอบความหวังทั้งหมดของพวกเขาไว้กับแอนนี่และคนอื่นๆในฐานะนักรบผู้ถูกเลือก หญิงสาวยังคงรู้สึกเสียใจกับคนเหล่านั้นที่เธอไม่สามารถปกป้องพวกเขาได้ แอนนี่จึงบอกไปว่าตัวเธอนั้นคงไม่สามารถต่อสู้ต่อไปได้อีก หลังจากนี้ก็เหลือเพียงแค่ขอแค่ภาวนาให้ที่แห่งนั้นมีแต่สันติสุข ในขณะที่แอนนี่กำลังพูดอยู่นั้นสายตาของเธอก็เหลือบไปมองอามินที่กำลังวุ่นวายอยู่กับวิศวกรอัสมาบิโตะ สีหน้าแดงระเรื่อของแอนนี่ปรากฏขึ้นจนไม่สามารถปกปิดมันได้ทำให้มิคาสะที่มองใบหน้าของแอนนี่อยู่นั้นรู้สึกได้ว่าแอนนี่กำลังมีใจให้กับอามิน ความรู้สึกนั้นมันเกิดขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่ และถึงแม้แอนนี่จะออกอาการเขินจนไม่สามารถตอบคำถามของมิคาสะได้ มิคาสะก็เข้าใจหัวอกของแอนนี่ดีและจบการสนทนาทั้งหมดไว้เท่านั้นทว่าก่อนที่เธอจะเดินจากแอนนี่ไปคำถามแทงใจดำก็ถูกยิงใส่มิคาสะอย่างตรงเป้าถึงผ้าพันคอที่มิคาสะเคยใส่มันไว้มาตลอดที่หายไปก่อนที่มิคาสะจะตอบแอนนี่กลับไปว่า เธอแค่ยังไม่อยากใส่มันในตอนนี้และเดินจากไป อามินได้พบกับกัปตันรีวายที่พยายามเดินออกมาจากห้องพักชายหนุ่มจึงเกลี้ยกล่อมให้รีวายที่ยังคงได้รับบาดเจ็บกลับไปพักฟื้นที่ห้อง ทว่าเขากลับได้รับการปฏิเสธ เพราะความอยากรู้ว่าในท้ายที่สุดแล้วเอเลนจะมุ่งหน้าไปไหน กัปตันรีวายจึงรู้สึกกระเสือกกระสนจนไม่สามารถข่มตานอนได้พีคเองก็เช่นกัน ตัดมาที่การสนทนากับเยเลนา ในที่สุดหญิงสาวก็ยอมปริปากบอกว่าเอเลนเยเกอร์มุ่งหน้าไปไหน ก่อนศึกชิงพลังไททันค้อนสงครามเยเลนาพบกับเอเลนเยเกอร์เพื่อวางแผนร่วมมือกับซีก ซึ่งมีความเป็นไปได้สูงว่าเป้าหมายที่เอเลนกำลังมุ่งหน้าไปนั้นจะเป็นสถานีการบินและอวกาศที่ตั้งอยู่ในเมืองซาตโยเช่ในพื้นที่แนวเขาทางตอนใต้ของจักรวรรดิมาเล ตามบทสนทนาที่เคยหารือกันไว้ เอเลนมีแผนที่จะทำลายการร่วมมือของประเทศต่างๆจากกันและหลังจากนั้นก็มุ่งหน้าไปที่เมืองคาริฟาเพื่อทำลายเครื่องบินทั้งหมด ในที่สุดสมาชิกทุกคนก็ได้รู้ว่าจุดมุ่งหมายของเอเลนนั้นคือที่ไหนทว่าก่อนที่ทุกคนจะแยกย้ายกันไปเพื่อทำภารกิจ เยเลนายังคงมีสิ่งหนึ่งที่อยากจะขอให้สมาชิกคนอื่นๆได้ฟังและยอมรับมัน นั่นก็คือเรื่องของซิกเยเกอร์ แน่นอนว่าชายที่ไม่ได้รับความไว้วางใจกับการหายสาบสูญตัวไปของเขาซีกคงไม่มีโอกาสแม้แต่จะแก้ต่างใดๆทว่าแผนการที่ซิกเตรียมไว้คือทางออกที่ดีที่สุดเพื่อหยุดปัญหาของชาวเอลเดียที่ยืดเยื้อมานานกว่า 2,000 ปีไว้ที่แผนการการุณยฆาตของเขา แน่นอนว่าผู้บัญชาการฮันจิได้ตอบยอมรับกับสิ่งที่เยเลนาได้พูดออกมาอย่างน้อยมันคือความหวังที่ต่างจากการตัดสินใจของเอเลนเยเกอร์ที่เธอเองก็ไม่เห็นว่าสิ่งที่เขาทำมาทั้งหมดนั้นจะช่วยทำให้เธอมองเห็นถึงแสงสว่างของทางออกเลยสักนิด ก่อนที่ทุกอย่างจะพร้อมสำหรับการออกเดินทางพีคได้พบกับท่านหญิงเคโยมิเพื่อฝากฝังฟาลโก้และกาบิให้ท่านหญิงได้ช่วยดูพวกเขาหลังจากที่เธอได้แยกทีมไปทำภารกิจตามหาเอเลนเยเกอร์ แน่นอนว่าไม่มีทางเลือกไหนเลยที่การันตีความปลอดภัยได้ 100% หลังจากนี้ทว่าการขังฟาลโก้และกาบิไว้ในห้องของเรือลำนั้นน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับเด็กทั้งสองที่จะทำให้พวกเขาปลอดภัยท่านหญิงจึงรับปากกับพีคว่าจะดูแลฟาลโก้และกาบิแทนพีคให้ ในวันรุ่งขึ้นเรือบินที่เตรียมไว้ก็พร้อมสำหรับการออกเดินทางในอีก1ชั่วโมง ตอนนี้ทีมพันธมิตรกำลังถูกแยกออกเป็น2กลุ่มด้วยกัน กลุ่มแรกก็คือคนที่จะออกเดินทางไปกับเรือบินเพื่อตามหาเอเลนเยเกอร์ ส่วนอีกทีมก็จะถูกส่งกลับขึ้นเรือเพื่อความปลอดภัยหากกองทัพไททันเดินทางมาถึงที่นี่ ในกลุ่มแรกที่จะออกเดินทางตามหาเอเลนมีสมาชิกที่ประกอบไปด้วยอามิน มิคาสะ แจน คอนนี่ ไรเนอร์ พีค กัปตันรีวาย ผู้บัญชาการฮันจิ และโอยาคุปอง ส่วนในกลุ่มที่จะกลับขึ้นเรือได้แก่ แอนนี่ กาบิ ฟาลโก เยเลนา ท่านหญิงเคโยมิกับกลุ่มวิศวกรอซึมาบิโตะ ก่อนออกเดินทางไรเนอร์กับพีคบอกอำลาแอนนี่ที่ท่าเรือ ไรเนอร์บอกคำขอโทษต่อแอนนี่กับเบลโทสถึงเรื่องราวในอดีตวันที่เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด วันที่เขาพยายามสานต่อภารกิจและบังคับให้เบลโทสกับแอนนี่ต้องกลายเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องนี้ หากในตอนนั้นไรเนอร์ไม่บังคับเพื่อนนักรบทั้งสอง ป่านนี้แอนนี่กับเบลโทสก็คงได้กลับบ้านเกิดไปหาครอบครัวของพวกเขา ฉันมันสมควรตายซะมากกว่าที่จะยืนขอโทษเธออยู่ตรงนี้ ใช่ฉันอยากจะฆ่านายมาตั้งนานแล้วล่ะ อยากจะฆ่ามันสลายหนจนนับไปก็คงจะจำไม่ได้ ทั้งสองกอดอำลาด้วยมิตรภาพแห่งเพื่อนนักรบที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาหลายปีก่อนที่ไรเนอร์จะฝากฝังกาบิกกับฟาลโก้ให้แอนนี่เป็นคนดูแลพวกเขาหลังจากนี้ สมาชิกคนอื่นๆจากเกาะพาราดิสต่างพากันโบกมืออำลาแอนนี่ที่ยืนอยู่สายตาที่เต็มไปด้วยความรู้สึกที่ลึกซึ้งถูกส่งออกมาจากแววตาของอามินถึงแอนนี่ มันเศร้าเกินกว่าที่หญิงสาวจะทนสบตาตอบหาอามินแอนนี่จึงหันหน้าหนีเพื่อกลบเกลื่อนความรู้สึกในใจที่กำลังเอ่อทะลักออกมาเป็นน้ำตา ก่อนที่สมาชิกทุกคนจะขึ้นเรือบินและออกเดินทางฮันจิได้เช็ครายละเอียดทุกอย่างเพื่อให้แน่ใจถึงความพร้อมอีกครั้ง ในที่สุดชาวโอเดียทั้งสองฝั่งก็ถึงเวลาที่จะร่วมมือกันเป็นหนึ่งเดียวสักที ฮันจิยังคงร่าเริงพูดจากกวนประสาทอย่างที่เธอเป็นเช่นเคย อย่างน้อยคำพูดเหล่านั้นจะทำให้สมาชิกทุกคนรู้สึกผ่อนคลายจากสถานการณ์ที่ตึงเครียดลงไปบ้าง แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าการขออนุญาตลองขี่หลังพิกในร่างไททันเกวียนจะทำให้เธอตลกไปกับมุกของฮันจิไปด้วย เวลาแห่งการเดินทางกำลังจะเริ่มต้นขึ้นและนี่คือช่วงเวลาที่เพื่อนๆไม่ควรพลาดรับชมเนื้อหาของวิดีโอนี้ค่ะ ฮันจิได้หันไปถามกับกัปตันรีไวที่นั่งอยู่ด้านหลัง เคยรู้สึกเหมือนเพื่อนร่วมทัพที่ตายไปแล้วกำลังจ้องมองเราอยู่ไหม คำถามกวนประสาททำให้รีไวที่ได้ยินมันอีกครั้งเกิดความรู้สึกรำคาญใจขึ้นมา นี่เยแว่น หยุดพูดอะไรที่เป็นลางร้ายทำนองนี้กับฉันสักทีได้ไหม ตัดมาทางด้านโอโยโกปองที่กำลังเตรียมความพร้อมก่อนขึ้นบิน อีกไม่นานทุกสิ่งทุกอย่างจะเสร็จเรียบร้อยก่อนที่พวกไททันมหึมาจะมาถึงแต่ทันใดนั้นเองฟรอสก็ปรากฏตัวขึ้นและกระหน่ำยิงใส่เรือบินจนทำให้ถังเชื้อเพลิงได้รับความเสียหายวิศวกรที่เช็คเครื่องยนต์อยู่นั้นต่างพากันตกใจแตกตื่นแล้วก็หนีตายกันไปคนละทิศละทาง มิกาสะไหวตัวทันเธอจึงยิงตะขอเครื่องเคลื่อนย้ายสามมิติเกี่ยวเข้าไปที่ลำคอของฟรอสโดนจุดสำคัญที่คาดว่าน่าจะเป็นเส้นเลือดใหญ่จนฟรอสไม่สามารถลุกขึ้นโจมตีอีกต่อไปได้ ชายหนุ่มผู้ไม่ได้เป็นแขกรับเชิญล้มลงไปนอนกองอยู่ที่พื้นเพราะเสียเลือดเป็นจำนวนมาก มันแทบไม่น่าเชื่อเลยว่าฟรอสจะอดทนตามมากับเรือบรรทุกสินค้าลำนั้นได้ ทว่าในช่วงเวลาสุดท้ายของฟรอสต์เขาเอ่ยขอร้องกับทุกๆคนให้ล้มเลิกที่จะหยุดเอเลนเยเกอร์ด้วยลมหายใจที่แผ่วเบา ชาวเอลเดียเกาะสวรรค์ทุกสิ่งทุกอย่างจะถูกทำลาย ดังนั้นปีศาจของพวกเราคือความหวังสุดท้ายของชาวเอลเดีย สิ้นสุดประโยคสุดท้ายนั้นฟรอสก็ได้หมดลมหายใจและจากคนอื่นๆไปอย่างสงบ แต่กลับมาที่ความเสียหายของเรือบินแม้ว่าในตอนนี้ส่วนของถังเชื้อเพลิงจะถูกยิงจนเป็นรูรั่วทว่าในปัญหาที่เกิดขึ้นยังพอมีทางออกด้วยการอุดรูรั่วของถังน้ำมันเพื่อให้มันยังสามารถใช้งานต่อไปได้ กำหนดการเดินทางจะถูกยื้อเวลาออกไปวิศวกรอาสมาบิโตะจึงระดมทีมช่วยกันอุดรอยรั่วของถังเชื้อเพลิงอย่างรวดเร็วที่สุด ทว่ามันยังไม่เร็วพอเท่ากับฝีเท้าของเหล่ากองทัพไททันมหึมาที่กำลังเหยียบย่ำเข้ามา ไรเนอร์จึงวิ่งออกไปดูด้านนอกและพบว่าไททันเหล่านั้นกำลังเคลื่อนทัพลงมาจากเทือกเขา หากเป็นแบบนี้พวกเขาอาจไม่สามารถนำเรือบินขึ้นบินได้ อามินจึงอาสาเป็นคนชะลอการเคลื่อนไหวของไททันเหล่านั้นแต่แจงกลับไม่เห็นด้วย เพราะอามินคือความหวังหนึ่งเดียวที่สามารถจะหยุดเอเลนได้ ต้องเป็นใครสักคนที่เป็นผู้เสียสละยื้อเวลาให้เรือบินสามารถออกเดินทางได้ฮันจิจึงตัดสินใจปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างและฝากฝังเจตจำนงทั้งหมดไว้กับอามินสานต่อหลังจากนี้ ผู้ที่เหมาะสมที่สุดที่จะเป็นผู้บัญชาการหน่วยสำรวจคนที่15ต่อจากเธอนั่นก็คืออามินอาเลิร์ต และถึงแม้ทุกคนจะรู้อยู่แก่ใจว่าฮันจิจะไม่มีโอกาสได้กลับมาพบกับพวกเขาอีกครั้งทว่าภารกิจสุดท้ายที่ยังคงจะต้องเดินต่อไปข้างหน้าทำให้ทุกคนต้องฝืนทำใจยอมรับกับการตัดสินใจของเธอ ฮันจิหยุดล่ำลาเพื่อนทหารร่วมรุ่นคนสุดท้ายของเธอ รีวายอัลเคอร์มานก่อนที่ชายหนุ่มจะบอกคำปฏิญาณที่เป็นหัวใจของหน่วยสำรวจทุบลงไปที่กลางอกของเธอด้วยกำปั้นแห่งมิตรภาพ จงถวายหัวใจซะ การล่ำลาสุดท้ายที่คิดว่าเท่ที่สุดในชีวิตจบลงหลังจากนั้นฮันจิก็มุ่งหน้าเข้าปะทะกับกองทัพไททันมหึมาในทันที อีกด้านหนึ่งฟาโกและกาบิรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนจากไททันที่เคลื่อนตัวเข้ามา ทว่าประตูที่ถูกล็อกเอาไว้ทำให้พวกเขาไม่สามารถออกมาจากห้องได้ แอนนี่อยู่ในเรือเพื่อหยุดเด็กทั้งสอง ส่วนท่านหญิงคโยมิก็ทำหน้าที่เติมเชื้อเพลิงในชั้นล่างสุดของเรือ สูงขึ้นไปด้วยแรงดันเครื่องเคลื่อนย้ายสามมิติ ทำให้ฮันจิได้เห็นภาพที่แสนวิเศษมากๆเหล่าไททันมหึมาจำนวนนับไม่ถ้วนที่เดินอยู่ตรงหน้าของเธอมันเป็นความประทับใจสุดท้ายที่ทำให้ความหมายของคนที่คลั่งไคล้เรื่องราวของไททันชัดเจนที่สุดเท่าที่เธอจำความได้ ฮันจิโค่นไททันมหึมาจนล้มลงด้วยหอกสายฟ้าก่อนที่เธอจะฝ่าไอความร้อนเข้าไปจัดการกับไททันอีกตัวและอีกตัวด้วยดาบไผ่เหล็ก ทว่าเธอคงยื้อเวลาได้อีกไม่นานเพราะความแข็งแกร่งของมนุษย์ตัวเล็กคนหนึ่งกับไททันที่สูง50เมตรจำนวนนับไม่ถ้วนที่ต่างกันลิบลับ ไททันเดินหน้าเหยียบย่ำทุกสิ่งจนเกือบจะทำลายเรือบินที่ออกตัวไปอย่างฉิวเฉียด ฮันจิได้รับความบาดเจ็บจากไอร้อนของไททันจนร่างกายและเสื้อผ้าของเธอถูกเผาไหม้ทั้งหมด ร่างดำไหม้เกรียมที่ไม่ต่างอะไรจากแมลงเม่ามอดไหม้เพราะกองไฟได้ค่อยๆร่วงลงสู่พื้นไปพร้อมๆกับเรือบินที่ติดปีกแห่งอิสรภาพขึ้นทะยานสู่ฟากฟ้า การจากลาที่ทำให้สมาชิกที่เหลือถึงกับกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่มันเจ็บปวดเกินกว่าที่ใครจะสามารถสาธยายออกมาได้ รีวายเอ่ยถึงฮันจิเป็นครั้งสุดท้ายว่าในอีกไม่นานเราจะได้พบกัน เรือบินที่ค่อยๆบินทะยานขึ้นสูงสู่ฟ้าหวังเป็นอย่างยิ่งว่าฮันจิจะยังคงเฝ้ามองพวกเขาหลังจากนี้ ฮันจิรู้สึกตัวอีกครั้งก็พบว่าตัวเองนอนอยู่บนท่ามกลางรอยเท้าไททันที่ฝากเอาไว้และพบกับผู้บัญชาการเออร์วินรวมไปถึงคนอื่นๆทุกคนที่จากไปก่อนหน้านี้ เธอทำหน้าที่ของเธอได้ดีที่สุดแล้ว เฮ้ยนายรู้ไหมว่าฉันต้องเจอกับอะไรมาบ้างหลังจากที่นายโยนตำแหน่งผู้บัญชาการให้กับฉัน เอเลนนี่มันงี่เง่าชะมัด ใช่ครับพวกเรารู้ว่ามันหนักหนามากๆเลยล่ะดังนั้นพวกเราจึงอยู่ที่นี่เพื่อรอฟังคุณเล่ายังไงล่ะฮันจิ แล้วเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปนั้นโปรดติดตามชมได้ใน episode หน้านะคะ และถ้าเพื่อนๆชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจ subscribe และแชร์วิดีโอนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเชอรี่ในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับ episode นี้เชอรี่ต้องขอลากันไปก่อนและพบกันใหม่ใน episode หน้าสวัสดีค่ะ